อุ้ย อุ้ย เฮ้ย โอเคครับกราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม พบกันอีกแล้วนะครับกับโอไรเดอร์นะครับ วันนี้ก็เราเอาน้องหลามออกมาขี่บ้างมั่งแล้วนะครับ เนื่องจากไม่ได้ขี่นานแล้ว สักสองอาทิตย์ได้มั้ง ก็ถือเป็นการทดสอบถุงมือใหม่ไปในตัวด้วยนะฮะว่าการจับการอะไรนี้จะดี หรือเปล่านะครับแต่ที่เรารีวิวกันเข้าไป ก็เดี๋ยววันนี้มีภารกิจไป ตรวจสุขภาพช่องปากนะครับอ่าไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้สิทธิประกันสังคมนะครับเอ่อพวกขูดหินปูนอะไรพวกนี้นะครับ ก็ร้านก็จะอยู่ในเมืองนะครับเป็นคลินิก โหเขานัดกี่โมงอ่ะเขานัดหกโมงนี้หกโมงกว่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อนข้างจะขี่เร็วหน่อยนะเพราะว่า ต้องไปตามไปทันนัดเดี๋ยวหมอดูเอานะครับพอเราไปถึงกัน เดี๋ยวไปดูกัน ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจองคิวไว้ทุ่มหนึ่งหกโมงอ่ะแต่ผมจำได้ว่าผมน่าจะจองไว้หกโมงแหละดูแล้วอ่ะ เห็นเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้เขาโทรมาหาผมแล้วผมไม่ได้รับไงมันอยู่กับเป๋าหลัง ผมไม่ค่อยได้ขี่นานโอ้โหรู้สึกรถแม่งใหญ่ๆไงก็ไม่รู้ ขี่ พี ซี เอ็กซ์ นานจัด <laughs> โอเคก็ถุงมือนะครับโอเคดีนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามีอะไรนูนๆอยู่ตรงอุ้งมือก็ไม่รู้ น่าจะเป็นพวกการ์ดโปรเทคอะเนาะ ที่เขาทำมาเราสงสัยเราคงยังไม่ชินอะ ผมก็จะเลยยังจับแฮนด์แปลกๆอยู่ ก็คลินิกก็อยู่ในเมืองนะครับ เดี๋ยวเราไปแป๊บเดียวเราไปเส้นนอกเมืองขี่ไปแป๊บเดียวตรงนี้เหมือนมีอะไรแปลกๆไม่รู้ ยังไม่ชินยังไม่ชินมือ ไปแล้วนะพี่หมุนไปก่อนแล้ว โอ้ quickshift โคตรมันอ่ะดูเตะปักเตะปักเลย ผมนานๆขี่ทีโคตรมันเลยโคตรตึงเลย หลังจากเปลี่ยนชิวมารู้สึกว่าขี่ดีขึ้นนะครับตัดลมได้เยอะดีกว่าชิวเดิมอีก ขี่ง่ายเลยทีเนี้ย โอ้งานเข้าเลยร้อยกว่าวิเย็ดแค่ รอบไป ก็สำหรับสนับมือเนาะตรงนี้ มันจะติดตรงนี้ไงตรงนี้ไง เนี่ยตรงนี้ ไม่ติดไม่ติด แฮนด์อาจจะเข้ามาในช่องนี้พอดีเลย แต่ว่ามันก็รู้สึกแปลกๆอ่ะ <laughs> เหมือนแบบมีอะไรมาขัดๆอ่ะ อย่างเงี้ยเหมือนว่าเรายังไม่ค่อยชินนะครับ แล้วก็เวลาจับเนี่ย จับได้เต็มนิ้วดี โอเคเลยอ่ะนิ่มสบายไม่ว่าฝืนมือแข็งมือหรือว่าบีบมือจนเกินไปนะครับ ใช้ได้นะ อันนี้ไฟหน้าจอเราก็เตือนนะครับแหลมแหลมแหลมตลอดเลยครับ เอส พันนี่มันแบบมันรู้เยอะจริงนะ อะไรแปลกปลอมนี่มันเตือนมันเตือนเราหมดเลยนะ เห็นไหมเตือนตลอดเลยไปห้าวิแล้วไป อุ้ย อุ้ย เฮ้ย ดับได้ไงวะ โอ้โห โคตรหน้าแตกเลยดับกลางไฟแดงอีก สงสัยมันจอดนานนะมันมันไม่ค่อยได้ขี่นะครับ แบตมันเริ่มไปแล้ว เออ นี่นะฮะรถ รถมีไม่ได้ขี่ก็พังแล้วครับ ขี่ก็พังไม่ขี่ก็พัง โอ้โหหน้าแตกเลยเมื่อกี้ก็จะออกตัวเลยดับเฉยเลย สตาร์ทไม่ติดด้วยนะ ไปครับหมอรอเราอยู่ครับเราต้องรีบไป โอ้โหทะเบียนแม่งหกสี่ตัวเลยเฮ้ย โอ้โหถ้าเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยมันแดกเรียบเลยนะเนี่ย ไปก่อนนะครับ โอ้ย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  วิ่งไหลทางไม่มันจะไม่ค่อย work นะหลุมแม่งเยอะ เศษอะไรก็เยอะด้วย เฮ้ยเหม็นไหมเลยวะ เฮ้ย เหม็นไหมรถเราปะวะ ไม่ใช่มั้ง กลิ่นไหม้แม่งมีอยู่เลย โอ้พี่โอ้เลี้ยวโอเคเลี้ยวเลี้ยวผมก็เลี้ยวเหมือนกัน เส้นนี้ตอนเย็นๆนะครับ รถเยอะมากนะครับเส้นบึงพระนี่ ไปแล้วพี่ผมรีบผมค่อนข้างรีบ โอ้พี่ โอ้โหลุง ลุงใจเย็นดังพระสุธาป้างลุงลุงอย่าไปชนเขานะลุง โอ้โห น่าไปไหมเนี่ย ไอ้ยา ระวังนะคะระวังกระจกเกียร์กันนะครับ นั่นนะผมขี่ทีผมขี่ไม่เป็นเลยได้พันอะ ลืมไปแล้ว เดี๋ยววงเวียนหน้าเราเลี้ยวขวา โหป้าป้าคนเฟี้ยวอ่ะป้า ป้าไปก่อนเลยเหรอ เอาไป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 ป้าไปผมก็ไป ร้านอยู่ร้านทำฟันชื่ออะไรวะนะ นี่ไง อะไรวะเนี่ยทีสมาย ทีสมายทำฟันโอ้ยดูเด็กดิกูเจ็ดแค่จอดได้ไหมเนี่ย จอดนู่นดีกว่า พาไปดูสาวอะ พี่พี่ ผมก็น่ารักอะดูดิ